สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ
อืม
จะพามาเดินชมตลาดนัดโนนเต็งวันพุธนะครับผม
เออ พริกป่นตำเอง
ครับ
ข้าวคั่วคั่วเองใหม่
ครับ นี่ของร้านเจ๊น้อยผักสดครับ
ๆเออ
ผักสดแต่ว่ามีหอดขนมจีนมาครับ ข้าวหมากก็มีวัน
เข้ามาก็มี
ตรงนี้เป็นสายไหมครับ พ่อค้ารูปหล่อ
ลูกหล่อ
ครับสายไหมโรตี
พ่อค้ายังโสด
ผักถั่วบ้านสดๆได้แต่ถั่วมานี่พอวันนี้
ฮะ
มีแต่ถั่วอย่างเดียวบ่
ที่จะชัวร์
เนื้อย่างครับ โอ้ยทำไมใส่กล่องน่ารักดีแต่ละบาทนี่ เนาะ
สรรหาไปเลย
ผัดรัดดี ตอนนี้มาดูบรรยากาศก่อนครับ ขนมครก แตงไทย ขายยังไงขายเป็นโลไหนเลยเจ้าของ ขนมครกยังไม่ลงครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านลูกชิ้นหมึกย่างลูกชิ้นปิ้ง น้ำจิ้มรสเด็ด รส ทั้งปิ้งทั้งทอดเลยในวันนี้
แม่น
สวัสดีคร
คัรับ
บ
ผักสดครับ <coughs> ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ
วันนี้ไม่ทันอีกแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามาอีกแล้วครับถังเงินถังทอง
วันนี้ยังไม่ทันอีกแล้ว
ครับเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ครับแต่บรรยากาศก่อนครับตอนนี้ ดูว่าโอ้นี่หน่อยนี้นี่เก็บมาขาย
เออ5 บาท
อย่างน่ารักดีเนาะ
เออ5 บาทก็ได้กินแล้วนั่น
นี่ครับมาลุมแกะมาเรียบร้อยของบ้านครับตำลึง ลำละ5 บาท มะละขี้นก เป็นด้านน้ำหลอดครับ ลาบปู กุ้งทอดแต่ไม่ทอดเลย
โคตรหวานจ้า
ข้าวโพดหวานปิ้งผักย่าง ตอนนี้รอชมบรรยากาศก่อนนะครับ ประตูครับประตูมาอีกแล้วครับมันตึ๊บ ครับกำลังแพ็คเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน ตอนนี้เป็นด้านปลาหมึก
ย่างครับ
ย่างครับ
ย่างครับผม
ครับ ไม้ละ10 20 30ครับเป็นตัว ตอนนี้ดูบรรยากาศก่อนครับ ลูกค้ายังไม่โดน
ค้ามากมายหลายอย่าง
ครับลูกค้ามากมายหลายอย่างอันนี้ยังทำไม่ได้สักชิ้นเลย
ถ่าย
โตเกียว
ถ่ายรูปกันท่านกันเดิน
ครับ
ลูกสาวหรูอยู่นครสวรรค์
นี่ครับนี่คือว่ารูปล้อครับพ่อค้า
หนีมาตั้งแต่นาน30 ปีแล้วหรอกไม่เคยเดินสักที
นี่ เอาเปิดหน้าขึ้น นี่ครับ ครับเด้อครับเด้อ ตลาดนัด โนนเต็งครับวันพุธครับเป็นด้านยำครับนี่ปูม้ายำ เป็นตัวครับ25 30 20ครับ15 บาทก็มีครับ น่ากินครับ ดูน้ำจิ้มครับ จิ้มซาดิบ วันพุธครับผมมีโอกาสก็มานะครับ วันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศก่อนครับ พี่น้องยังไม่เดิน ตอนนี้จะเป็นด้านเนื้อสดๆครับเพิ่งลง
เนื้อราคาเดิมครับ เนื้อไม่ขึ้นแล้วครับ
ครับผม น่ากินครับเนื้อสดๆเลย ตับ หวานครับ ซื้อในเด้อพี่นี่ เนื้อต้มครับเครื่องในต้ม ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณครับฝั่งนี้ก็เป็นด้าน หอยครับ
ยังไม่พร้อมครับผม
หอยยังไม่นั่นเลย
หอยแครง
หอยแครง หมึกไข่ครับ10 บาทครับทุกอย่าง พ่อค้ากำลังค่อยมาถึง ครับกำลังเสริมเพิ่มพลังอยู่เลย หมูสดๆครับ หมูโลเท่าไรหมูวันนี้ ครับไม่แพงครับหมู ขนมบานครับ ขนมบ้านขนมห่อ ข้าวต้มอันนี้ขนมตาล ขนมตาลครับ ของเท่าไรครับ20 บาท น่ากินมาก นี่ก็เป็นผักบ้านพอแป๊บ มาลุมแกะมาแล้ว มีโอกาสก็มานะครับตลาดนัดโนนเต็งวันพุธครับ ขนมจีนนู่นเหลือแค่นี้เนาะ เหมาซะนี่เบิดนี่50 บาทนี่ ขนมขาหมูครับ5 อัน 20ทอดตอนร้อนให้ดูเลยครับ สดๆครับ พ่อค้าขายทั้งลอตเตอรี่ขายทั้งขนม ขยันครับ
เอาไหมก่อน
เอา
<laughs>
ฝั่งนี้ก็เป็นไส้กรอกครับ
คนเอามาเก็บสังกะสันเด้อแล้ว หายาก
ไส้กรอกครับน่ากินมาก อะไรพี่วันนี้มีหนมไรบึง แกงอะไรนี่
ยังกินได้พะโล้
กินเล็ก แกงมันนี่
ถึงมัน
แกงมันบานหญิงครับ โบราณ
มันกระบุก
มันกระบุกเนาะหากินยากก็ดิ
เนี่ย
น้ำใจเนี่ย
ขนมใส่ไส้
ใส่
นี่ห่อหมก
ห่อหมกห่อหมกอะไรนี่
ห่อหมก ไก่
ห่อหมกไก่นี่ครับ ห่อละ10 บาท อันนี้ก็มาอีกแล้วครับ
ค่ะ
ครับลาบ
ลาบไก่ลาบหมูนี่ลาบไก่นี่ลาบหมูค่ะ
หมู ลาบหมู ครับ น่ากินมากครับ ตลาดนัดโนนเต็งครับวันพุธนะครับ กับข้าวเยอะแยะมากมายเลย
แกงมะรุม
หมูแพงมากินแกงมาลุ่มเนาะ
อ่าฮะใช่แล้ว
ประหยัดกันหน่อย แต่ก็ไม่แพงเท่าไรดอกบ้านเองพอซื้อกินอยู่หมู
ปลาฉลาดปลาฉลาดแพงดอกดิ
จ้ะ ใช่ พอซื้ออยู่ครับ
พอสืบพอ
นี่พอซื้ออยู่ ชิ้นปิ้งครับ น่ากินครับไม้ละ5 บาท ชิ้นเนื้อชิ้นหมูชิ้นไก่ ผักดอก มานะครับผมมีโอกาสก็มานะครับ วันนี้โอ้เรียงอย่างสวยเลย กิ่งเร็วเลยวันนี้กลัวไม่ทันเดี๋ยวเด็กหน่อยออกมา ใช่ ปลาเรามีเยอะแยะมากมายครับ นี่ก็จะเป็นด้านแมงทอดครับ
แมงทอด
จ้า
อร่อยอร่อย
จ้าอีซอนจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
3 จาน 50ครับ
ดักแด้ยังไม่เสร็จเลย
ครับ ทาโกะยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังครับ เสร็จอยู่อย่างครับมีแต่บักแตงครับ
<laughs> ทาโกะครับ โอ้มีหอดบักแตงมาขายวันนี้
แตง
แซนด์วิชครับ หลายหน้าครับน่ากินมากครับ
คนน่ะ
นะครับ 10 บาท
ใส่ทะลักใส่ทะลัก
ไส้ทะลัก ทำนากินได้เดี๋ยวโดนแดดนี่
นี่ก็ไปนะอีด้วยนี่ <laughs> ก็ใช่อยู่ก็
<laughs>
มีแนวเปลี่ยน
ครับ นี่ครับน้ำพุดนะครับโอ้มาเลยเอาไหนหอยจุ๊บไม่เทในวันนี้
ยังครับยังไม่แสดงครับ
หอยจุ๊บเห็นก็ถามหาอยู่เด้
ว่ามันเดินหนี
นี่ <laughs> ไข่เป็ดครับบวบครับนี่ของบ้านทั้งนั้นเลยครับ
เทแล้วผมเดินหนี
กำลังพริกไทยก็มี ไทยครับขายถุงแต่ไรลุงพริกไทยอ่อน
อีกใครที่บา
นี่ว่ะ10 บาทครับ โอ้ยยังถูก คัดอายดีเว้ยลุงนี่
หมูป่า
เนาะเห็นแต่หมูป่าเนาะแต่พริกไทยอ่อนเนาะ บวบครับ มีโอกาสก็มานะครับ หมูปิ้งครับ5 บาท 5 บาทก็ยังซื้อได้อยู่ครับหมูปิ้ง ครับ กาแฟครับร้อนๆหมึกย่างครับ
20หมดแล้วครับผม
ปิ้งไม่ทันแล้วนี่
ปิ้งไม่ทันแล้ว
นั่นเดบอกว่าเตาสองเตาเลยครับ ปิ้งไม่ทันแล้วหมึกย่าง เข้าไปดูเจ้าของได้ลูกเด้อตาอีทพาเที่ยว เข้าไปดูให้หน่อยนะ กุ้งทอดครับ เสร็จแล้วครับ กำลังทอดครับ ถังเงินถังทองครับนี่พอจะทำเสร็จก็เอาเลยละเดลูกค้าด้วยว่านู่น
ค่ะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไร
จ้ะ
ได้จ้ะ
นี่
ไปเลย
ว่าเอาเลยครับนี่
เอาอะไร
ของเขาดีจริงครับ
อะไรครับ
หนมครกครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับหนมครกโบราณ มานะครับตลาดนัดวันพุธครับโนนเต็ง คนเริ่มเดินแล้วครับพี่น้อง
ไม่อย่างนี้มันยังไง
ครับลูกค้าเดินแล้วครับ <laughs> ครับ ผักสดพริกแห้งครับ หอยมาแล้วบ่หอย นี่ครับหอยจุ๊บ40 บาท
ก็เลยไม่ได้ถามยายว่าใช่หอยหวาน
น่ากินเนาะเอาตัวยังอ้วนดีเด้นั่นน่ะ40 บาท อันนี้ด้านเป็น รองเท้าครับรองเท้าสวัสดีครับพี่ รองเท้าครับ50 บาท หลายทรงหลายไซส์ครับ อันนี้ก็เป็นด้านถุงเท้าครับ ถุงมือ เกงนอกเกงในครับ สวัสดีจ้าเจ๊ เนี่ยเรียงใหญ่เลย ครับ จ้า ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ ทางนี้จะเป็นด้านผ้าม่านครับ100 เดียวครับ มีหลายสีหลายลายครับ ครับผ้าม่านสวยๆครับ ครับ gift shop กระเป๋าครับฝั่งนี้ เข็มขัด ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว กระเป๋าหนังสวยๆครับ นี่ก็เป็นด้านเสื้อผ้าครับ สวยๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยวขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้ก็มาดูด้านส้มครับ โอ้โหขายดีจริงๆครับ พี่น้อง ครับส้มครับราคาถูกครับ ขายดีมากครับเอาเลยครับแจกฟรีแจกฟรีวันนี้ โอ้ เยอะจริงครับ ตลาดนัดโนนเต็งนะครับวันพุธครับผม ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยวขอบคุณครับ